เบ้งเบ้งเบ้ง
ถึงแล้วค่ะ ท่านชายมาทางนี้
เข้าทางไหน
ท่านชายไปทางนู้น เสียทิว
เข้าทางไหนวะ
เอาออกได้แล้วลูกอยู่ในอมนี้เอาสิ ระวัง
สวยมากค่ะ ถึงแล้วนะคะ เรือนธารารีสอร์ท
หัวจะ
จันผาสาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไร
เอาทิ้งเลยครับ
จันผาสาม
มีที่เล่นด้วย
ไป
มีของเล่นด้วย
เอาเด็กน้อยมาช่วยกันเร็ว เอารับตอนนั้นก็ได้ครับ
โอ้ หลังใหญ่มาก
รับตรงนี้รับตรงนี้
เอารับพ่อตรงนั้นอะ
รับเอากระเป๋าเขาเอา
เข้าไปเปิดแอร์หน่อยลูก เอานี่เอา
นี่ว่า
มิว
ชุดว่ายน้ำ
ครับผม
อยู่นั่นนะ
สวยไหม
สวยมากครับ
มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ
อยู่ไหน แม่ไม่รู้เลยนี่ในสนามเด็กเล่น
เตรียมมาเฉย ไม่มีหรอกนะ
นี่ไง
แม่ไม่รู้
ทำไมกระเป๋ามันเปียกอ่ะ
มันตากชุดว่ายน้ำพี่มิว
เฮ้ย ประตูมันต้องใช้กุญแจเปิดเท่านั้น
เหรอ
ใช่
อ่ะ ทำ
ทิวรับพ่ออีกหน่อยคนเก่ง
วางลงก่อนวางลงก่อน เออ
ไปเข้าไปรีวิวห้อง เป็นไง
มันไม่สามารถหมุนตามได้
เออเขาล็อกอัตโนมัติ ถ้าดึงปุ๊บเขาล็อกเลย
มันต้องใช้กุญแจเปิด
อ่ะเปิดไฟหน่อยครับ อ๋อใหญ่แต่ตรงนี้
แอร์ไหนเปิดแอร์
เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย
ห้องน้ำไม่มีอ่าง
เอ้ามีอ่างยังไง
อยากให้มี
ไม่ถึงคำมีอ่างมันไม่ใช่โรงแรม แบบ อันนี้มันเป็นรีสอร์ท
ล้างเท้าไป
เอ้าทำไมไม่เปิดไฟกัน เอากุญแจมาเสียบสิลูก
พี่มิว
มีเอาคีย์การ์ดมา นั่นคีย์การ์ดนั่นน่ะ
ล้างเท้า
นี่ไงคีย์การ์ดนี่สังเกต
โอ้
อ๋อ แม่ทำไมเปิดไฟไม่ได้
นั่นไงต้องให้พี่มิวเสียบคีย์การ์ด
โอ้ มาล้างเท้า
แป๊บนึงเฮ้ยสวยมากเลย
รีวิว
มันไม่มีไฟด้วย
ครับ เออใส่ เสียมิว
ล็อกเลย
ปิดตรงนั้นไหม ปิดตรงนั้นไหมหรือว่ามันจะมืด
ฮะ
ปิดไหมหรือจะมืด